ในสถิติของสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคำร้อง ในบรรดาสิทธิต่างๆเนี่ยสิทธิในกระบวนการยุติธรรมจะมาเป็นอันดับที่หนึ่ง จะมีเรื่องที่เรา รับเข้ามาพิจารณาเนี่ยก็เฉพาะเรื่องที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเจ้าหน้าที่จริงๆยกตัวอย่างเช่นเรื่องการตรวจค้น การตรวจค้นโดยไม่มีหมายค้นนะฮะการตรวจค้นโดยที่ไม่มีเหตุอันสมควรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้แล้วเป็นการละเมิดเรื่องการจับการจับโดยไม่มีหมายจับทำไม่ได้นะครับเว้นแต่มีข้อยกเว้นตามกฎหมายเท่านั้น การจับนั้นย่อมกับจับกุมโดยละมุมละม่อมเพราะมันก็กฎหมายก็มียกเว้นอีกว่า ถ้าหากว่ามีท่าทีจะขัดขืนก็อาจจะต้องต้องใช้กำลังนะครับ อันที่สามก็คือการนำนำตัวไม่ไปส่งพนักงานสอบสวน แต่นำไปควบคุมที่เซฟเฮาส์ซึ่งในแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็ก็โดยอาศัยประสบการณ์จากจากผู้ทรงคุณวุฒิ หลายๆท่านนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปตรวจสอบไปสอบปากคำมาแล้วก็มาสู่การวินิจฉัย โดยส่วนใหญ่เราก็สามารถที่จะใช้กฎหมาย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาละเป็นตัวหลักนะฮะที่จะมามาดูแล้วก็อันไหนที่ผิด ปฏิบัติผิดก็มีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงาน หน่วยบังคับบัญชาอย่างเช่นสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกองทัพบกนะฮะที่จะให้มีการแก้ไขรวมถึงให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะฮะดำเนินการทางวินัยต่อผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องเหล่านี้ก็เป็นข้อเสนอแนะไป ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการสอบสวนที่ล่าช้า อันนี้จะเป็นเรื่องที่เข้ามาเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะมากจากผู้ต้องขังในในเรือนจำนั่นแหละ ที่เขา ไปก่อคดีไว้มากกว่าหนึ่งคดี แล้วเขาประสงค์ที่จะให้การดำเนินคดีในคดีที่สองที่สามที่สี่ที่ที่เขาไปก่อคดีนั้นนะถูกนำไปสู่การพิจารณาของศาลโดยเร็ว เพราะว่าสุดท้ายก็จะได้มารับโทษต่อกันบางทีกว่าจะได้เอาตัวมาเอาตัวจำเลยจาก จากเรือนจำหนึ่งมาอีกเรือนจำหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลารอ ทีนี้จริงๆอ่ะการพิจารณาของศาลเนี่ยเรามีความเห็นว่ามันไม่น่าจะจำเป็นที่จะต้องมีการนำตัว จำเลยเนี่ยมาปรากฏที่ศาลนั้นทุกครั้งไง น่าที่จะสามารถสืบพยานทาง ทางไกลได้ถูกไหมฮะ พยานมาขึ้นศาลนี้แต่จำเลยเนี่ยอยู่อีกเรือนจำหนึ่งนะฮะก็เอาเรือนเอาเอาจำเลยจากเรือนจำนั้นไปที่ศาลจังหวัดนั้น ก็ก็เสนอแนะไปยังสำนักงานศาลยุติธรรมว่าน่าจะมีการออกคำสั่งประธานศาลฎีกาเนี่ยนะครับที่จะปรับในเรื่องของการ สอบพยานหรือการพิจารณาคดีทางไกลนะครับ แต่ก็ยังยังไปไม่ค่อยได้ เพราะว่าติดขัดในเรื่องของ วิธีคิดในเรื่องของการสืบพยาน นะฮะ ก็ก็เป็นข้อเสนอแนะของเราแต่ทำได้หรือไม่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรามีหน้าที่ต้องติดตามนะครับ ถ้ามีข้อขัดข้องที่พอรับฟังได้ นี่คือหน้าที่ของกรรมการสิทธิ์เลยนะก็คือ เราก็พร้อมที่จะรับฟัง แต่ถ้ามีเหตุผลที่รับฟังไม่ได้ เราก็ต้องนำเสนอต่อครม.หรือต่อสภาต่อไป นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่อยู่ในกฎหมาย